ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คือสะพานใหม่นะคะ จังหวัดเชียงราย ยังมากับลุงเด่นเหมือนเดิมนะคะ ลุงเด่น
เริ่มหน้าที่แล้วครับ
ชิมให้หน่อย แหนมเป็นไง แหนมซี่โครงหมู
ชิมอีกทีนึงนะ
จ้า ชิมหน่อยจ้ะ
เจ้านี้เขาอร่อยครับ เดี๋ยวเอาเส้นช้อนได้ไหม
ใช้มือก็ได้หรอกเรากันเอง
เอาใช้ช้อนหน่อย
ได้ได้ได้
กินแล้วก็มันต้องมีกับพริกนะครับถึงจะอร่อย เจ้านี้ผมมากินประจำอร่อยดี
เป็นไง ได้อยู่ใช่ไหม
อร่อยออกเปรี้ยวๆนิดๆเจ้านี้ ร้านประจำครับ ใส่พริกไปหนึ่งเม็ด
จ้า
อืม
อันนี้ไส้ตันทอดนะคะ
แล้วก็เหลือ ปีกไก่น้อยแดงนะครับ ครับครับโอเค
อันนี้คือ ไส้ตันทอดนะคะ ใส่มือนะคะ สไตล์บ้านๆนะคะ
ครับ
อืมไส้ตันทอดอร่อยมาก ไส้ตันทอดอีกหนึ่ง
เดี๋ยวเอาอยู่ ครับเดี๋ยวสั่งอยู่
จะทุ่มแล้วนะคะ รีบสั่งเลยค่ะ อันนี้หมูป่าผัดเผ็ดนะคะ
แกงปลา
โอ้หมูป่าแกงป่า แกงป่าหมูป่า แกงเผ็ดหมูป่า อืม
เดี๋ยวถ่ายผมหน่อยไอ้ตรงนี้ผมงั้นผมว่านี่อร่อยสุด ตรงนี้อร่อยจริงครับใครมาต้องสั่งนะครับ
อันนี้คือยำปูม้า
ปูม้าดอง นะครับอร่อยจริงครับผมให้
ให้ให้ให้
ห้าดาว
ห้าดาวใช่แล้ว อร่อยจริง
อืม พอไม่น้อยไม่ใหญ่น้อยการันตีแล้วว่าห้าห้าดาว
ห้าดาว อันนี้ก็จะชิมหมูป่านะคะ อืม
แบบบอ
กินถึงหนังพอดีไหมแซ่บๆ สุดยอดสุดยอด
ชิมหน่อย
ไม่ผิดหวัง
สี่สิบบาทเองมั้งหม้อเนี้ย ครึ่งราคาเนาะ
ฝากติดตามนะคะ ครัวลุงเด่นกับคนอะไรนะ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พิมพ์ที่ YouTube นะคะ เจอแน่นอนนะคะ เขาเป็นคลิปเปอร์ที่เป็นมูกันนะคะ เป็น partner กันอยู่นะจ๊ะ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ